สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะทำผมค่ะ แอนโทนีซาลอน วันนี้ได้ฤกษ์ทำสีผมค่ะ ช่างบอกง่ายค่ะ บ่นว่างแต่ก็บอกได้ค่ะ แล้วก็ทำมีคุณภาพเหมือนทำที่ร้านค่ะ ไม่ต่างกันค่ะ ไม่ต้องไปเสียเงินเยอะค่ะ สุขสันต์วันหยุดค่ะทุกคน วันหยุดอยู่บ้านไปทำบุญกลับมาก็ทำสีผมที่บ้านค่ะ ไม่ต้องออกไปเสี่ยงกับโรคภัยข้างนอกค่ะ ประหยัดค่ะ ประหยัด ช่างก็เป็นกันเองค่ะ บอกได้บ่นนิดหน่อยแต่ก็ทำตามค่ะ เช็คได้เรามีเวลาอยู่กับครอบครัวค่ะ วันหยุดเราไม่ได้ไปไหนค่ะ ช่วงยุคของพี่วิทย์ครองเมืองค่ะ พี่โควิดครองเมือง ยังดีว่าเราอยู่ที่นี่เรายังมีมีงานทำค่ะ ยังโชคดีอยู่ ยังไม่ล็อกดาวน์
Oh. I'm gonna do your head, the heart, part you hate the most. We'll get the soap off the top here. Oh, I think you're gorgeous. All right, you're done.
Done.
All right, give me the black boy. Good boy. I might carry you on the back deck and dry you, hey?
Yeah.
The towels are over the line now. Oh.
Yeah, one more
Hey, hey, where do you think you're going, mister? Hey, you do a runner. You do the runner, didn't you, boy? Hey? All right. Let's get you happening. Oh, you both smell, mate. Your fur's all dusty and...
โอ้ย โอ้ย
Your head. Turn, turn your head around here, buddy boy.
Fry.
Come on.
Fry your bun at the side.
Okay, take a fuck with that. Fucking hell. Oh, my back. Oh, yeah.
ว้าย Green again green เฮ้ยอาบน้ำเลยสดชื่นครับผมอาบน้ำเร็ว อาบน้ำเร็วสดชื่นสดชื่นหางสิเฮ้ย เฮ้ย สดชื่นไหมฮะเอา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 มันจะเปื้อนอีกไหมนะ มันจะเปื้อนอีกไหมครับ เอาไปถูข้างในดีไหมมามามาเลยเอาเอาเดี๋ยวก็แห้งให้เขาละวิ่งสดชื่น หนาวค่ะ แต่เขาได้อาบน้ำแล้วทำให้เขาทำให้เขาสบายตัว อันนี้เป็น พื้น แผ่นพื้นค่ะ จะมาลงตรงนี้ค่ะ จะลงแผ่นพื้นตรงนี้ เพราะว่าหญ้ามัน เวลาอาบน้ำให้หมาน้ำมัน มันนองตรงนี้ จะใส่แผ่นพื้นตรงนี้ค่ะ ทีแรกใส่เป็นหินวงกลมไว้เดิน ว่าให้เป็นหญ้าสวยๆ แต่มันไม่ใช่ค่ะหมามันวิ่ง ตะกุยไปตะกุยมาหญ้ามันออกหมด ก็เลยตัดสินใจว่าจะเอาแผ่นพื้นมาลงค่ะ ปูแผ่นพื้น ให้เหลือเป็นเขตหญ้าตรงนั้นหน่อย ชมบรรยากาศรอบบ้านค่ะ ออกกำลังกาย ช่วงบ่ายของทุกๆวัน วันนี้วันหยุดเราเลยมีโอกาสได้มาเดินก่อนที่ตะวันจะตกดิน หน้าหนาวต้นไม้ก็จะเหมือน ต้นไม้ตายแห้งค่ะ อากาศดีท้องฟ้าสดใส มีแดดนิดหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกคนค่ะ วันนี้ วันหยุดมีโอกาสพาน้องหมามาเดินค่ะ ทำสีผมใหม่ค่ะ งอกหายไปชั่วขณะ <laughs> อากาศดีสดชื่นค่ะ แดดยังเยอะอยู่ วันนี้มีแดด หลังจากที่ฝนตกมาหลายวันค่ะ พื้นก็ยังแฉะๆชื้นๆ ที่เก่าที่เดิมที่เรามาเดินทุกวันค่ะ ใกล้บ้านสะดวกค่ะ นานๆจะไปเดินแถว ไกลๆ เปลี่ยนบรรยากาศ อากาศอยู่ที่ สิบห้า องศาค่ะ อากาศกำลังดีค่ะ ไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนค่ะ ใส่เสื้อกันหนาวก็ สบายๆค่ะ อากาศดี ได้มาเดิน ผ่อนคลาย ผ่อนคลายทั้งคนทั้งหมาแหละค่ะ คนก็ไปไหนไม่ได้ มาเดินอยู่แต่แถวบ้านนี่แหละค่ะ นอกจากไปทำงาน เที่ยวไหนก็ไม่ได้ นอกจากไปทำงานก็อยู่แต่บ้านค่ะ นานๆได้ออกมาเดินสักที เวลาทำงานก็เลิกมืด มาเดินก็มืด ต้องรีบเดินรีบกลับ วันนี้ดีหน่อยเลยค่ะ ได้หยุดงานก็ได้มาเดินตะวันหน่อย
No, no, no.
ก็ได้ เดินช้าๆ เล่นๆไปเรื่อยๆ
No, no, no. No. Oh, the duck. <laughs> That duck's in there.
ฮัลโหล ไฮไฮไฮ ฮัลโหลไฮไฮ ไฮ ไฮกุ๊กกุ๊ก
Come on.
อืม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะที่เข้ามารับชม ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ